สวัสดีค่ะ มา เล่น Pick a Card กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ หัวข้อนี้ก็คือโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวจะเลือกกัน อันนี้ใบที่1นะคะ ใบที่2ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือใบที่3นะคะ มาดูกันว่านะ โอกาสใหม่ๆของพวกคุณเนาะ โอกาสอะไรนะคะ ที่จะทำให้คุณผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ค่ะ คนที่เลือกใบที่1นะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นคือโอกาสจากสิ่งเก่าๆที่คุณพอชมันไว้นะคะ หยุดมันไว้ ก่อนที่ยังไม่สามมันเหมือนกับเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำแล้ว แล้วมันยัง อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในช่วงนั้น แล้วคุณก็พักมันไว้ก่อน แต่ไม่ได้ยกเลิกนะ เป็นแค่การพักไว้ก่อน มิมคิดว่ามันถึงเวลาที่คุณจะกลับไปเอามันขึ้นมารื้อฟื้นแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เอามันขึ้นมาปัดฝุ่นนะคะ เริ่มทำอีกครั้งหนึ่ง มิมคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่มันจะไปได้ดีในตอนนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณพักไว้หรือว่าสิ่งที่คุณเบรกไว้ก่อนนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ มันเป็นสิ่งที่คุณ รู้ลึกรู้จริงเนาะ รู้ลึกรู้จริง แต่ว่าเพียงตอนนั้นเนี่ยโอกาสอาจจะยังไม่เหมาะนะคะ ที่มันจะได้เดินไปต่อ แต่ตอนเนี้ยโอกาสที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ย มิมคิดว่าตัวนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ ก้าวกระโดด คือสามารถที่จะเหมือนกับนำพาชีวิตคุณนะ ให้เจริญเติบโตไปได้นะคะ จากสิ่งเก่าๆที่คุณเคยพักไว้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบที่2นะคะ โอกาสใหม่ๆสำหรับพวกคุณนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ของคุณก็คือโอกาสที่ คุณไม่ทันตั้งตัว มันจะเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นโอกาสที่อาจจะต้องมีการอาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้ที่ ปุบปับ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางนะคะ ที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งคุณก็ยังมองไม่เห็นอนาคตเหมือนกันว่าไปแล้วจะดีไหม หรือไปแล้วมันจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความกลัวที่คุณยังไม่อยากจะเคลื่อนย้ายนะคะ มันเป็นความกลัวที่คุณยังมองไม่เห็นทางข้างหน้า คุณก็ยังลังเลว่าคุณจะไปหรือไม่ไปนะคะ อันเนี้ยอยากจะบอกคุณว่า บางทีนะคะ เราไม่รู้อะค่ะ ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดคุณไม่เดินนะคะ คุณจะไม่มีทางรู้เลย ถ้าคุณเดินเนี่ย คุณจะรู้ว่า คุณจะล้มหรือว่าคุณจะไปได้แบบที่ฉลุยมากนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณมีสิ่ง เขาเรียกว่ามีทางหลายๆทางเข้ามา แต่ว่าคุณยังคิดว่า มีความคิดว่าแบบจะทำได้เหรอ จะไปได้หรือเปล่า คือคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่กับตัวเอง ซึ่งมันเป็นการปิดกั้นตัวเองจริงๆนะคะ อยากให้คุณลองรับโอกาสใหม่ๆดู โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่า ไปแล้วจะดีไหม หรือว่าไปแล้วมันจะล้มเหลวไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยถ้ามีโอกาสแบบนี้เข้ามา สิ่งนั้นแหละค่ะ คือจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แน่นอนนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะ การ์ดใบที่3นะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มิมคิดว่า มันเป็นโอกาสของคุณก็คือยังไงดี มันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วในตอนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นประสงค์ที่คุณ เป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วในตอนนี้ และมันจะส่งผลทำให้อนาคตของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณมีคนช่วยเหลือ คุณค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนฝูงบริวารหรือว่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานค่อนข้างดีกับคุณเลยทีเดียว แล้วก็จะส่งเสริมคุณไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยนะคะ มิมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุณ ชอบ มีคุณเป็นคนที่แบบเป็นอะไรที่แบบคุณรักที่จะทำ มีไฟกับมันนะคะ แล้วมันสามารถต่อยอดให้คุณ ไปได้ไกลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เห็นอนาคตกับตรงนี้เลยนะคะ อยากให้คุณแบบว่า อยู่ตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ มิมคิดว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วตอนนี้แหละ คือโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาเติบโตขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ